ที่นี่สายลมบางปูค่ะ อยู่ในซอยเทศบาลบางปู เจ็ดสิบสอง เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักนะคะ นะคะ ติดทะเลเลย วันนี้เราไม่ได้มากินอาหารหรอก เราจะมาซื้อขนมกลับบ้าน นี่พอเลี้ยวเข้ามาก็จะเป็นลานจอดรถ ลานแรกเลย เดี๋ยวมีด้านในอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูลานจอดด้านใน เดินตรงไปนู่นก็คือติดทะเลเลยนะคะ ทะเลอ่าวไทยบางปูค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา ขับรถเข้าไปทางนี้ ไปซื้อขนมจะเป็นลานจอดด้านในอีกค่ะ เนี่ยค่ะ จะเข้ามาซื้อขนม เมื่อกี้ผ่านลานจอดรถลานแรก แล้วนี่เราเข้ามาด้านในค่ะ สายลมบางปู เพื่อนๆที่เคยมาทานข้าวแล้วก็คงรู้นะคะ ที่นี่ค่อนข้างโดดเด่น อาหารอร่อยติดชายทะเล แล้วเปิดมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ เมื่อก่อนเรียกว่าร้านส้มตำมั้ง เนาะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสายลมบางปูค่ะ เนี่ยสวยนะ เดินเลยเข้าไปด้านในเนี่ยติดทะเลสวยงามเลย มีเรือเดินสมุทรนะคะ ลำใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมกัน ขนมที่นี่อร่อย วันนี้ไม่ได้มากินอาหารค่ะ แต่มาซื้อขนม อันนี้แค่ห้องน้ำค่ะ แค่ห้องน้ำก็สวยแล้วอะ มีโอกาสก็มาทานข้าวทานอาหารกันนะคะ ซื้อขนมกลับบ้านด้วย มีหลากหลายเลยค่ะ ถามว่าขนมอะไร นี่ไง นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อกัน มาแต่เช้าเลยเปิดยังไม่รู้ นี่ค่ะ ร้านเขาตกแต่งสวยงาม เนาะ ตกแต่งสวยงามเลย โห นี่ต้นไม้จริงปลอมอ่ะ ต้นไม้จริงเนาะ สวยจังเลยค่ะ นี่ไงคะ ขนมที่เราจะมาซื้อ อร่อยมาก เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยนะคะ สวยจัง ชมวิวรอบๆกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านและรอซื้อขนม นี่ดูไฟข้างบน สวยไปหมดเลย นี่ไง เราจะมาซื้อเครปกล้วย โอ้โห เก้าอี้ไม้ก็น่านั่ง นี่เราวนหนึ่งรอบนะคะ เราวนหนึ่งรอบ นี่ทางเข้าไปชายทะเลค่ะ สวยไหม น่ากินไหมคะ
มันคิดได้ไงมันน่ารัก
ได้ <laughs> เดี๋ยวถามก่อนว่า อืม แล้วถ้าเกิดไม่อยู่ต้องบราวนี่กับไอ้นั้นน่ะต้องแช่เย็นเหรอ
ทุกอย่างแยกใช่
อยู่ได้กี่วันถ้าแช่เย็นอ่ะ
สามวัน
เนี่ยอยู่ร้านเค้กบางปู
วิวในร้านค่ะ
เขาขายหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ
ผู้ชาย
แต่ว่าเขาบอกอร่อยเค้กเค้กแต่ว่าหนูต้องหาทำแช่ไว้ไง
ดูไฟที่โชว์อยู่บนหลังคานะคะ สวยมากเลย
เออแล้วเขาขายให้แค่คนละสอง
เรามาเร็วอ่ะเรามาเกือบสิบเอ็ดโมง ปรากฏว่าเขาเปิดสิบเอ็ดโมงเลยต้องรอซื้อ ซื้อเยอะก็ไม่ได้มีจำกัดจำนวนอีกต่างหาก
แต่ว่าพันก็ได้สองอันก็ได้สอง ได้ทุกอย่าง
เฮ้ย เราเสียตังค์นะ
ไอ้ที่เป็นเค้กใช่ป่ะหรือว่าเอาเป็น
ถามน้องเขาละน้องเขาแบบบราวนี่ซื้อได้ไม่อั้น
เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมใช่ป่ะเค้ก
แต่ไอเนี่ย
มันเออมันเป็นแบบเค้ก
ซื้อได้แค่คนละสอง
เออเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ต
ถ้วย โห
เค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมอะไรเนี่ยเออ
เดี๋ยวเราจะซื้อไปชิมเนาะ อร่อยลูก
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
ซื้อแล้วค่ะ
สองบราวนี่สอง
ได้แล้วค่ะ ต้องมารอร้านเปิดด้วยนะ
แล้วก็ น่าจะเป็น
ไม่ใช่ธรรมดา ไปค่ะ กลับ ถ่ายบรรยากาศในสายลมให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ มากินอาหารการวิวสวยมาก ต้องบอกว่าสวยมากๆนะคะ อาหารมีทุกอย่างเลย นะ แล้วก็ขนมเนี่ยที่ซื้อไปอร่อยค่ะ ดันด้นมาซื้อเมื่อกี้เจอน้องน้องออกมาจากศรีราชาเพื่อมาซื้อขนมที่นี่ ว้าว Amazing มาก ลากันไปด้วยวิวในสายลมนะคะ มาเที่ยวค่ะ มากินมาเที่ยวคุ้มมาก สวัสดีนะคะ สุขสันต์วันหยุด และทุกวันดีกว่า สุขสันต์ทุกวันเลย